ฮัลฮัลโหลได้ยินไหมครับ
ได้ยิน
อยู่ไหนนะครับโทษที
อยู่ที่วัดศรีทองค่ะ
วัดทองอยู่ตรงไหนนะครับ แถวๆไหนนะ
ตอนนี้พี่อยู่กรุงเทพเหรอครับ
ใช่เซ็นทรัลเวิลด์อะครับ
โอ้โห แล้วทีนี้ทำไงเนี่ยครับพี่เพราะเนน เนนสะกดสั่งโดยที่ผมไม่รู้เหมือนกันครับเนนวิ่งมาหาผมนะครับ
ถ้าผมไปส่งที่ปากช่องพี่จะรับไหม
อะไรนะครับ
ถ้าผมไปส่งที่ปากช่องพี่จะรับไหม
ปากช่องที่ไหนครับ
เอาก็ที่วัดพี่อยู่ไงพี่อยู่ที่ไหนอะ
วัดทองครับ
วัดทองอยู่ไหน
อยู่นี่ครับเพชรบูรณ์เนี่ยครับพี่
โอ้แล้วกดยังไงวะพี่
ผมก็ไม่รู้กับเด็กเหมือนกันครับผมค่าของเท่าไหร่ครับ
โอ้ตายแล้วมันต้องเก็บกับพี่อ่ะร้อยเก้าสิบเอ็ดบาท
ไปหาหลวงพ่อให้หลวงพ่อโอนให้เลย เดี๋ยวแป๊บนึงนะพี่เดี๋ยวผมจะให้หลวงพ่อโอนให้ครับ
คือผมได้รับออเดอร์นะครับของร้าน เค เอฟ ซี ที่เซ็นทรัลเวิลด์พอได้รับแล้วผมก็มีส่งส่งข้อความผมก็ส่งไปแล้วก็ลูกค้าก็ตอบกลับผมมาประมาณว่าเงินสดครับ ไอเราทำงานเนาะเราก็อุ่นใจอ่ะคือลูกค้าก็มีการตอบรับตอบกลับเงี้ยแต่เขาก็ไม่ได้แจ้งว่าตามมงตามหมุดอะไรหรอกสรุปแล้วลูกค้าอยู่ที่จังหวัดเพชรบูรณ์เว้ยคุยกันแบบผมก็ฮะ ค่าอาหารนะครับที่ตัดเครดิตผมมันอยู่ที่เนี่ยหนึ่งร้อยหกสิบสามบาทนะครับ ต้องเก็บกับลูกค้าหนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ดบาทนะครับค่ารอบที่ได้ก็อยู่ที่หกสิบบาท นะครับทีเนี้ย ลูกค้าก็เขาเป็นเณรน่ะเขาก็บอกว่าเดี๋ยวเขาจะโอนค่าของให้ เอ็นแม็กเนี่ยพี่ แล้วตอนที่ผมคุยกับเณรเขาอ่ะเขาก็ยื่นน่าจะยื่นโทรศัพท์ให้เณรหรือพระอีกคนหนึ่งอ่ะคุยกับผมแล้วเขาก็ นะครับพยายามที่จะให้ผมนะครับแก้ไขปัญหาช่วยว่าจะทำยังไงดีเหมือนจะให้หลวงพ่อครับช่วยโอนค่าอาหารให้ทีเนี้ยถ้าทำแบบนั้นคือถ้าเกิดลูกค้า complain ทีหลังนะครับ ว่าไม่ได้รับอาหารรวมถึงไปให้เขาโอนก่อนแล้วไม่ส่งอาหารอย่างเงี้ยแล้วผมก็ได้ค่ารอบด้วยรวมถึงค่าอาหารเอ้ยได้ถึงอาหารมากินด้วยอย่างเงี้ย ก็คือมันก็จะทำให้ผมโดนระงับสัญญาณอันเนี้ยถาวรเลยนะเพื่อนๆฉะนั้นผมก็เลยไม่กล้าที่จะให้เขา โอนเงินมาให้นะครับค่าอาหารค่ารอบตรงส่วนนั้นตอนนี้ขอขอคุยกับ ซี เอส ก่อนว่าเขาจะช่วยเหลือเรา ยังไงได้บ้างนะครับตอนนี้ก็บ่ายโมงยี่สิบนะบ่ายโมงยี่สิบแล้วได้ออเดอร์นี้ตอนสิบเอ็ดโมงห้าสิบห้านะครับตอนนี้เหลือสามสิบสี่คิวนะ ซี เอส ตอนนี้นะครับผ่านไปก็สามสิบสี่นาทีนะผมรอคิวตั้งแต่หกสิบคิวเหลืออยู่สามคิว เยี่ยรอโคตรนานรอบเนี้ยตอนนี้เวลาบ่ายโมงสี่สิบสามนะครับกินเวลาจะครบหนึ่งชั่วโมงแล้วนะครับ ผมกำลังได้คุยกับเจ้าหน้าที่เจ้าหน้าที่บอกขอเวลาครับ สองถึงห้า นาทีนะครับ ในการตรวจสอบข้อมูลนี้นะครับออเดอร์ก็ถูกยกเลิกเรียบร้อยยกเลิกไปแล้วนะครับ ก็ได้รับคำตอบนะครับว่าให้เรายื่นเรื่องขอเคลมอาหารเข้ามาทางระบบเองนะครับ ตามเงื่อนไข โอเคนะครับ เดี๋ยวทำเรื่องขอเคลมไปเลย มันจบจบ และอีกเรื่องหนึ่งนะเพื่อนๆ ก็คือหลังจากที่เราทำเรื่องเคลมอาหารเสร็จเรียบร้อยแล้วใช่ไหมจะมีบางคนถามว่าจะซีเรียสทำไมหลังจากที่เราสามารถทำเรื่องคือเรื่องคงเรื่องเคลมได้อะไรอย่างเงี้ย คือกูอยากให้มองแบบนี้ว่ากูอาจจะไม่ได้อยากกินไก่ เค เอฟ ซี กูแค่อาจจะอยากกินแค่ไก่ทอดหาดใหญ่ อาจจะเป็นกิมจิ คือกูไม่ได้อยากกินกิมจิอ่ะ กูอยากกินสมพักเสียงมึงนึกออกไหม เออ เสียเวลา อืม ถ้าเลือกได้แบบเนี้ย กูไม่อยากกินฟรีแบบนี้หรอก ซื้อกินเองดีกว่า นึกออกไหมเนี่ย ตำซั่ว อืม very good.